กระติกโพสต์ถึงแตงโมครั้งแรกวอนหยุดแชร์ภาพ ตั้งแต่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือจนค้นหาร่างของนักแสดงเจอ กระติกผู้จัดการสาวไม่มีการออกมาโพสต์อะไรหรืออะไรเกี่ยวกับการจากไปของนักแสดงสาวเลย จนล่าสุดใน ไอ จี ของกระติกได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพข้อความที่เขียนถึงนักแสดงสาวว่าขอให้ผู้ที่โพสต์หรือแชร์รูปร่างของแตงโมหยุดและยกเลิกการกระทำดังกล่าวเราเชื่อมั่นว่าความต้องการสุดท้ายของโมคือการจากไปด้วยภาพที่น่าจดจำขอให้หยุดการกระทำที่ละเมิดสิทธิและทำลายความต้องการของโมและคนที่รักโมทันทีขอความกรุณาผู้ที่ได้รับภาพดังกล่าวงดแชร์ต่อด้วยนะคะโดยเจ้าตัวได้ปิดคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวทั้งยังไม่ได้เขียนแคปชั่นใดๆทั้งสิ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ